นี่ทุกคน โอ้โห วันนี้เรามาอยู่ใน map เปิดใหม่ครับ Multiverse Tower Defense เพิ่งเปิดแบบวันนี้เลยนะทุกคน ผมก็ลองเล่นไปนิดนึงแหละ แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับเดี๋ยวไปสุ่มตัวกันนิดนึงนะ ตู้ตอนนี้คือทาฟาก้ารอ เป็นแบบ limited ด้วยนะ โอ้ยนี่ต้องแบบสุ่มนิดนึงนะครับ ไม่มี boost เลย เราเอาแบบ pure ๆไปเลยนะครับสิบครั้งแบบหกร้อย gem ส่วนตัวนี้ผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนคือยังไม่ได้ตัวระดับ mythic เลยครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยมี shiny ด้วยนะ แล้วนี่ใครเนี่ยพิโกโร่มาเขาด้วยเหรอ อันนี้คือถ้าไม่ได้ mythic นี่ก็เหงาอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยซันจี อันนี้ก็ยังไม่มีครับ ตัวยังไม่ค่อยเยอะครับทุกคน ยังไม่ได้ mythic เลยอะเลเวลสิบแปดแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวนะเหมือนจะ quest เสร็จปะเฮ้ย ดูทุกคนผมสุ่มไปหนึ่งร้อยครั้งแล้วอะผมยังไม่ได้ mythic เลย โอ้โห และคือเกมนี้เนี่ยดูเหมือนว่าไม่มีหลอดการันตีด้วยนะทุกคน แต่ไม่รู้นะครับว่ามีหรือเปล่า โอ้โห แล้วนี่อะไรอะ Lightning McQueen มาได้ไงก็อ๋อไม่เกี่ยวนะครับ เป็นอวตาร เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันนิดนึง อันนี้เดี๋ยวผมเอาโกคูออกแล้วกัน เอาซันจิเข้ามา สำหรับตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะทุกคน ก็ stat เหมือนกันนะครับ ไม่มีแบบเป็นเกรดแบบ A บวก S อะไรประมาณนี้ไม่มีนะทุกคนนะครับ ก็คือจะเป็นแบบเกรดเดียวกันเลย และนี่คือนี่เลย S มันอัคคีผมเป็น limited shiny ด้วย เป็นไง โอ้โห skill เวอร์มากนะสำหรับ S มันอัคคีนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครกันนิดนึงนะครับ ตัวละครเนี่ยถ้าเราได้ซ้ำมากๆเนี่ยเอาไปกินอัพเวลได้นะทุกคน ถือว่าก็อัพเวลได้เยอะนะ เรียกได้ว่าได้เยอะเลยครับ เดี๋ยวลองอัพให้ดู ดูครับ จากอ่าเลเวลสิบเอ็ดบวกมาอีกสามเลเวล แต่ว่าเขาก็มีนี่นะ ในส่วนของเอ่ออาหารนะครับ เพื่อที่จะเร่งเลเวลได้เหมือนกัน แต่นี้ก็บวกนิดหน่อยนะ และสำหรับสีเขียวก็คือจะเป็นหินแบบ reroll นะครับ หา passive นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้เลยทุกคนนะครับสำหรับเพย์สำหรับเพย์นะครับมีอยู่สอง story ในตอนนี้เป็นดาวนาแม็กนะครับกับมารีฟอร์ดของผมเนี่ยเล่นจบไป story หนึ่งแล้วครับ ถ้าถามผมว่าเกมนี้เนี่ยหาเพชรง่ายไหมแบบฟาร์มง่ายไหมต้องบอกเลยว่าก็ง่ายอยู่นะ แต่แบบต้องมีตัวละครนิดนึงนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเล่น story แรกเนี่ยให้จบก่อนแล้วเขาจะเปิดโหมด Infinity มาใช่ไหมอันนี้เนี่ยถ้าเราเวลห้าสิบอ่ะเราจะ speed คูณสองได้ด้วยนะครับสำหรับของที่ drop เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนที่เขาให้มานะครับถือว่าก็โอเคอยู่นะ ผมก็ลองแบบเซต เอ เอฟ เค ฟาร์มเนี่ยถือว่าทำได้ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับเกมนี้เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบหาเพชรไม่ยากเท่าไหร่หาโครงหาของอะไรเงี้ยก็พอได้นะทุกคน ronbux dot com ร้านบริการจำหน่ายสินค้า Toilet Tower Defense โอ้โห unit สุดแกร่งแล้วก็มีขายพิเศษตอนนี้แถมเพชรด้วย สอง องพัน เลื่อนลงมาตรงนี้ ไอ ดี เงินล้วนซื้อไปเลยสุ่มตัวแบบเพลินๆไม่ต้องฟาร์มไม่เสียเวลาแน่นอนว่าแบบเพชรเราก็มีนอกเหนือจากนี้เรายังมีตัวละครสุด limited สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ Ronbux เลยแล้วก็สำหรับตรงนี้เลยทุกคนนะเป็นเอ่อแคปซูลใช่ไหมอันนี้เนี่ยจะเป็นจุด เอ เอฟ เค นะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองเข้าไปนะไม่รู้ว่าเขาจะแบบได้เท่าไหร่นะต่อนาทีหรือสักกี่นาทีอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับและนี่คือระบบ raid ทุกคนยังไม่เปิดนะครับอาจจะต้องรอไปก่อนนะแล้วพรุ่งนี้คือจะมี tower เปิดอีกแล้วคือ tower เยอะไปไหนก่อนนะในตอนนี้สำหรับ Roblox อันนี้คือ Evo ทุกคน Evo แน่นอนนะครับซึ่งเฮ้ยซันจิ Evo ได้หรอถามจริงเฮ้ยละได้นะเป็นระดับ legend ครับเดี๋ยวนะใช้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าหาได้จากไหนนะทุกคนก็เท่าที่ลองเล่นมานะทุกคนตรงนี้เนี่ยข้างหลังเพนะครับเขาตรงนี้เนี่ยเราต้องผ่าน story มารีฟอร์ดครับซึ่งเป็นระดับยากนะทุกคนเป็นระดับ hard นะครับก็คือ story เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบปกติกับเอ่อยากนะทุกคนเห็นไหมด่านครับมี normal กับ hard ถ้าเราอยากเปิดประตูข้างหลังอ่ะสีแดงๆอ่ะก็คือต้องเล่นโหมด hard ให้ชนะก่อนนะครับนี่ไงอ๋อมีโอกาส drop ในนี้นะทุกคนสำหรับซันจินะครับหาในนี้เลยเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกตินี่คือลุยแหลกเลยทุกคน map เปิดใหม่เล่นอย่างเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะทุกคนเดี๋ยวจัดด่านนี้เลยไหมมาครับทุกคนอันนี้ไม่รู้ว่าใครเข้ามาเล่นกับผมด้วยนะไม่รู้ว่ายากขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าลองดูครับทุกคนอาจจะเห็นผมใส่ชุดเอ็ดมาราคีเป็นเพราะว่าผมได้ใช้นี่มานะทุกคนซึ่งร่างธรรมดาไม่รู้ใส่ได้เหมือนกันหรือเปล่านะผมก็ยังไม่ได้ลอง <laughs> เรียกได้ว่าแบบเล่นๆอย่างเดียวเอ้ยแล้วเพื่อนเรามีหนวดขาวนะโอ้ยดวงดีนะแล้วผมเวลยี่สิบผมยังไม่มี mythic ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนคือแบบเล่นเกม tower ไม่เคยจะแบบเกิดก่อนชาวบ้านอ่ะผมต้องเวลแบบสามสิบสี่สิบอะถึงจะมีอ่ะลองเพชรไว้สักหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่าสำหรับแบบนี้เนี่ยตัวละครที่แบบแนะนำนะทุกคนช่วงต้นเกมที่แบบเล่นมาแล้วโอเคนะผมแนะนำลูฟี่นะทุกคนผมชอบมากครับลูฟี่ต่อยหมัดแบบรัวๆอะไรเงี้ยเนี่ยทุกคนดูอันนี้ก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์นะครับทุกคนคิดว่าไงก็โอเคนะแต่เราโชว์เอสมาดักคีนิดนึงครับก็คือจะเป็นตัวแบบตีแอร์นะทุกคนนี่อยู่ข้างบน skill ถือว่าเวอร์พอสมควรนะครับเรียกได้ว่าถ้ามือถือไม่แรงเนี่ยอาจจะมีกระตุกนะครับเพราะว่าผมเล่นไปอ่ะคือเซิร์ฟเวอร์เขามี ping ping ด้วยนะคือ ping แบบหมื่นสี่อ่ะทุกคนแล้วคือแบบมอนแบบคือเขาก็ไม่ตีมอนก็เดินไปอะไรเงี้ยแล้วพอกลับมาอีกทีเอฟเฟกต์มันแบบรวมกันอ่ะบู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 โอ้โหคอมแทบระเบิด เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบข้อเสียนะเซิร์ฟเขายังมีแบบหน่วงๆไม่รู้ว่าจะเกิดหรือจะดับเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับทุกคนวันที่ยี่สิบห้าก็จะมีแนว tower เปิดมาอีกแล้วนะ <laughs> เราไม่สามารถคลิกดู unit เพื่อนได้ด้วยหรอนี่ครับและนี่คือ ping แล้วนะเนี่ยทุกคนคือ map เขายังแบบยังสร้างได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือ ping ยังดูเยอะไปอ่ะทุกคนคือเซิร์ฟยังดูแบบ lag ๆอ่ะถ้าใครแบบอยากจะมาลองเล่นนะอันนี้ผมแนะนำครับ setting แนะนำให้เอ่อเลื่อนมาเปิด auto skip ตรงนี้นะเห็นไหมที่เขียนว่า auto skip นะเพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นข้างบนให้ดูครับตรงหน้าจอตรงนี้จะไม่ขึ้นจะไปอยู่ในส่วนของ setting นะครับใครที่แบบหา auto skip ไม่เจอก็จะอยู่ตรงนี้นี่เองนะอันนี้เผื่อใครแบบหาไม่เจอมาบอกกันไว้ก่อนนี่ครับ skill เอสมันคีเป็นไงอ๋อ เอาเรื่องมานะครับเรียกได้ว่าทำแบบกะอลังการเลยสำหรับตัวละครก็ถามว่ามีเยอะไหมผมยังเห็นไม่หมดนะแต่เท่าที่ผมเห็น mythic ก็มีหนวดขาวทอฟาก้ารอใช่ไหมมีแชงคูดอะไรพวกนี้ทุกคนนะครับที่แบบเห็นเห็นมานี่ทุกคนโอ้โหผมไม่รู้ว่าถ้าคนเล่นในมือถือเนี่ยจะหนักหน่วงหรือเปล่านะถ้าบางทีกินสเปคเยอะแหลกเกินคนก็ไม่เล่นนะนะ <laughs> แต่ของผมเนี่ยก็ได้แหละเพราะว่าเล่นในคอมไงก็สบายๆแหละมั้งทุกคนคิดว่า map นี้จะเป็นยังไงครับจะรอดไหมจะสามารถชนะ Anime Defender ได้ไหมก็ไม่น่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ต้องแบบติดตามดูนะโอ้โหคือแบบ Tower Defense อะ Anime Tower Defense อะคือมีเยอะมาก Anime Last Stand Anime Defender และนี่ก็คือ Multiverse Tower Defense เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าก็คือพรุ่งนี้จะเปิดอีกแล้วนะครับยังไม่รวมถึง All Star ที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้คนจะเล่นน้อยนิดบอสออกมาละบอสมารีฟอร์เนี่ยทุกคน story ที่หกนะครับเขาจะแบบเหมือนมีสองชีวิตน่ะเหมือนอันเนี้ยหมดหลอดเลยใช่ปะเห็นปะมีรีรีเพิ่มขึ้นมาและเกมเนี้ยตัวละครเขาแบบมี debuff ใส่เราด้วยนะแล้วเราก็สามารถใส่ได้ด้วยอันนี้ดูเหมือนว่าบวกเกราะเพิ่มใช่ไหมเป็นร่างสองนะทุกคนซึ่งถึกกว่าเดิมครับคือตอนที่ผมเล่นเนี่ยแพ้ไปรอบนึงครับไม่ไหวจริงต้องให้ลูฟี่จัดการนะลูฟี่นี่ต้องแบบเวลสิบกระบวกเลยนะนี่ขนาดเรามีหนวดขาวมาช่วยนะเนี่ยนี่ไงลูฟี่หมัดยางยืดโอเคแล้วไม่ได้ด้วยพูดถึงเรื่องหาเพชรก็นั่นแหละทุกคนนะครับไปลง Infinity แล้วคือเซต bot อะเซตถือว่าได้ง่ายเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าเรากด replay ครั้งอะเราจะแบบคือเขาจะไม่ออกเข้า map ใหม่อะคือเขาก็จะยืนอยู่จุดนู้นแหละนึกถึงเอ่อ Anime Defender ได้เลยนะใครที่แบบเคยเล่นแบบเคย เอ เอฟ เค อะไรเงี้ยเคยเซต bot นะครับ Anime Defender เนี่ยก็จะสามารถเซตอันเนี้ยได้ง่ายๆเลยนะทุกคนแต่ว่าอาจจะมีลำบากนิดหน่อยเพราะว่าการวางตัวละครเนี่ยเขาไม่มี cancel นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นิดนึงทุกคนโอ้โหเสียดายนะครับที่แบบผมไม่ได้ตัวแบบดีๆนะว่าจะสุ่มพาโชว์สักหน่อยอ่ะสักหน่อยไหมมาเดี๋ยวสุ่มซันจินิดนึงนะขอนิดนึงเพราะว่าซันจิเนี่ยอีโวได้ทุกคนอาจจะแบบดูมีอะไรอะไรเงี้ยงงไหมโอ้นี่คือถ้าได้สีแดงมานี่ก็เอาเรื่องโอ้โหแล้วมาเลยครับสำหรับแฟตทีเดียวนะครับก็เป็นแบบลด cooldown นะทุกคนแต่ว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันถือว่าสุ่มแบบให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับ Multiverse Tower Defense นะครับถ้าใครอยากมาลองเล่นเนี่ยเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างแล้วกัน